How Toon.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะไม่แนะนำนะครับ วิธีการใช้แอป Google Earth นะครับในการวัดขนาดพื้นที่จริงนะครับ เพื่อจะกลับมาว่าพื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับอ่าอันดับแรกก่อนนะครับ ให้ท่านไปดาวน์โหลดนะครับแอปก่อนเลยนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปก่อนที่ App Store หรือใครใช้ฝั่ง Android ก็เป็นอ่า Play Store นะครับ และพิมพ์คำว่า Google Earth ครับ Google Earth ตัวตัวนี้ครับ G O G L E แล้วก็ Earth ครับอ่า E A R T H ตัวนี้นะครับเนี่ย Google Earth นะครับ ก็จะลักษณะตัวแอปก็จะเป็นตัวนี้ครับ Google Earth นะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ไปเปิดแอปขึ้นมานะครับ แอปก็จะมีไอคอนเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยอ่าก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็กดค้นหาพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ที่ของผมเองนะครับ เพื่อจะให้เห็นภาพจริงนะครับอ่าผมก็ค้นหาอ่าของผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งอิฐกันตั้งนะครับ จังหวัดตรังนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เพื่อจะไปยังพื้นที่ของผม แล้วก็จะลองวัดดูว่ามันออกมามีผลใกล้เคียงกับพื้นที่ที่จริงหรือเปล่าอ่ะผมมีพื้นที่จริงประมาณสี่ไร่กว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าวัดได้แม่นหรือไม่หรือเปล่านะครับ ก็ไปเลยเราก็ดูครับกะว่าพื้นที่เราอยู่ตรงไหนแล้วก็ดูอ่าพื้นที่ของผมมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงประมาณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สี่ไร่กว่าๆเดี๋ยวจะดูว่าแม่นหรือเปล่านะครับ คราวนี้เรากดที่ สองดี ครับ เพื่อจะให้พื้นมันอ่าเรียบขึ้นมาอย่างนี้เพื่อจะวัดง่าย คราวนี้เครื่องมือวัดนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ครับนี่ครับจะเป็นลักษณะของของไม้บรรทัดแบบนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยครับอ่าคราวนี้เราจะเจอจุดสีขาวใช่ไหมครับเราก็เลื่อนเราก็เลื่อนหน้าจอมือถือเราไปที่มุมก่อนเพื่อให้ง่ายนะครับ ไปที่มุมเพื่อจะมาร์กจุดไว้ก่อน เรากดคำว่าเพิ่มจุดครับ พอได้กดเพิ่มจุดปุ๊บนะครับ ที่ปุ่มตรงนี้นะครับ กดเพิ่มจุดปุ๊บ เราก็เริ่มลากมือถือไปครับ ลากหน้าจอไปนะครับ สังเกตนะครับ เส้นมันก็วิ่งตามเราไปนะครับ เราไปถึงจุดมุมของพื้นที่เราก็กดเพิ่มจุดครับตรงนี้เรากายดีเพิ่มจุดครับ จากนี้ก็ลากไปครับอีกมุมนะครับอ่ามันใกล้เคียงนะครับ ประมาณใกล้เคียงนะครับอ่าประมาณนี้อ่าคราวนี้เราก็ลากมาครับให้ครบพื้นที่เราของผมพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่ประมาณสี่เหลี่ยมอ่าโอเค พอถึงมานี้ปุ๊บแล้วก็ให้บรรจบกันครับ เส้นสุดท้ายเราให้บรรจบกัน ของใครเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ ผมพื้นที่ตรงนี้สี่เหลี่ยมพอดีมันก็เลยง่าย ก็กดปิดรูปร่างครับ สุดท้ายก็กดคำว่าปิดรูปร่างตรงนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยครับ มันจะคำนวณพื้นที่มาแล้ว ตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเราก็ ดูยากนะครับ หน่วยที่เราคุ้นเคยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยที่เป็นอะไรครับ เป็นเป็นไร่นะครับ คราวนี้เราก็ไปเปิด Google นะครับ เพื่อจะแปลงหน่วยนะครับ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับ อ่าหน่วยนะครับ ตารางเมตร คราวนี้ผมก็ไปเปิด Google ขึ้นมา อ่าแล้วก็พิมพ์คำว่าตารางเมตรไร่มันก็จะมีเว็บตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าแปลงหน่วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปทิ้งไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับ อ่าเมื่อกี้ของผมเท่าไหร่นะ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับ ลองดูว่ามันจะได้กี่ไร่นะครับ พอได้เว็บนี้ขึ้นมาเราก็กรอกเข้าไปเข้าไปครับ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า อ่ะ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า อ่ะ คราวนี้ปุ๊บ กดคำว่าแปลงเลยครับ กดคำว่าแปลงปุ๊บ อ่า พื้นที่อยู่ประมาณ สี่ไร่กว่าๆนะครับ สี่ไร่ครึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ก็พื้นที่ผมจริงๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เท่ากับว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับ Google Map ตัวนี้นะครับ เอ้ย Google Earth นะครับไม่ใช่ Google Map นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะวัดค่าระยะพื้นที่ได้ใกล้เคียงมากๆเลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ มีประโยชน์มากๆสำหรับท่านที่ต้องการที่จะวัดพื้นที่ต่างๆ เพื่อจะกะประมาณว่าพื้นที่นี้มีประมาณเท่าไหร่ เพื่อจะใช้ในการวัดพื้นที่วัดในการซื้อขายกันนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูครับ ชื่อว่าแอปที่ชื่อว่า Google Earth นะครับ ง่ายมาก เดี๋ยว Google Earth เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมีอย่างอื่นมาแนะนำอีกนะครับ เพราะในแอปเนี่ยมีอะไรค่อนข้างเยอะเลยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
How Toon.